สบายดีพี่น้อง
บ่เป็นยำบ่เลยสบายดีพี่น้อง
สบายดีสุผู้สุคนเนาะ พบพ้อกับช่องเขยหล่าคือเก่าพี่น้องเอ้ย
มาเด้อมาเด้ออีแคทเด้อ
ตอนนี้ก็ถึงเวลากินแล้วบัดนี้ นอกจากเลาะแล้วก็มาก็กิน อันนี้เราไปซื้อมาแต่ตลาดปากซองเนาะ บิดรถไปชั่วโมงหนึ่ง
ไปตลาดปากสองพู
<laughs>
โอ้
บ่ได้ไปไกล
ไปไกลกว่านี้
ผักสลัดนี่ให้
ๆไปไกลอะไร
ให้เซียวกี้กิน
ที่แต่เราไปซื้อในบ้านน้องแต้พี่น้องเอ้ย
ไอ้เซียวกี้
เจ้าเก่าเจ้าเดิม โอ้ย
โอ้ยยัง
เจ้าของกินก่อนจั่งเอาให้
อุ้ยผักจะคงกิน
อันนี้ก็คือตำสะไบนาง
จิ้มก่อนเด้อ
น้องสลาเพิ่นว่าบ่กินโทรไปบอก อ้าวคือกิน
คือว่ายำอยู่
โอ้ตำสะไบนางตำยอบ่แม่นยอ
อืมแซ่บทางขึ้นมาขึ้นมา
แล้วก็มีตำมั่วพร้อม
ปลามันลอยแล้วบอกแค่นะ
กินสามคนกับปะ
เจ๊จอยกับเจ๊แคทมันมีไปแล้วพี่น้อง
เอี้ยง สิกินนำอยู่ ไปไสอะน่ะ
ถ้าก็ไปซื้อนะกินแต่ก็ไปซื้อยังแหละ
อ่า คือบ่เห็นจะไปซื้อจั่งใด
แล้วลงที่สว่าง
สีสว่าง
เออ ลงห่านลุม
กินอยู่
เอี้ยงสิกินอยู่
แม่มันกินอยู่แม่
มื้อนี้คือมาอยู่นำ แต่เก่าลุงบ่อยู่คือลงลุม
ใส่เฮ้ย เออ
แทนน้อยก็สิกินนำพร้อม
กินไข่พู
อ่ะ อย่ารีรอพี่น้องมา
ว้าว
เบิ่งให้เอามา ระวังร้านล่มสินะ
เอามาที่สุดแล้วหาสุด
อืม อืม อ้าวจิน
พี่น้อง นี่แหละน้องสลากินผู้เดียว
เอาไป
อืมแซ่บแซ่บแซ่บ
ง่ายๆ กินผู้เดียว เอี้ยงกินอยู่เอี้ยง โอ้เดี๋ยวนี้บ่จักกันเลยบ่เป็นอะไรเฮ้ยแซ่บบ่อ่าตัวเอิ้นปลาลุงกินนำได้ไหม
เดี๋ยวนี้
หืม
แซ่บหรือเผ็ดเดี๋ยวนี้
เสียงหาเถอะ
ไปมึงไปดูครับ
มาพี่น้องอย่าเว้าหลายๆมาเลย
เอาล่างก่อนลูกล่างก่อนล่างก่อน
โอ้ยตกแล้วตกลงแม่นตำข้าวปุ้นมันซองบ่จักเฮ้ยตำมั่วก็มีแต่ข้าวปุ้นตำย่อก็ข้าวปุ้นเต็มอยู่
โอ้ยล้างมือก่อน
มาพี่น้องใส่บวง
นะบัวนะ
เจ้าสิกินตัวใดเฮ้ย
อืมบอกเอา
เอาตัวนี้ก่อนพี่น้องซีมตำมั่วก่อน
ป้าโทรมาคือลายต่ำแท้ก็คือคือคือกันอยู่
คือ เนาะ
เออ
ต่างแต่อันนี้ปะ
ต่างจะใส่อันนี้อย่างเดียว
อืมต่างแต่สบายนาง
สบายดีพี่น้องมากินตำนำกันเด้อพี่น้อง
โอ้ย
ป้าโทพาได้กินพาได้
เผ็ด
ไปก่อน
กินทั้งนี้หีดเลย
เผ็ดแต่ว่าแซ่บแต่ว่าเผ็ด
เฮ็ดเถอะ
เผ็ด
เจ๊กับเราบ่ตำนี่
อืม
แม่นปะ เอาจะถั่วนี่ น้องเอาถั่วมาใส่
อืมมันพักก็ร้อน
บอกฮะเอา เอออืมเดี๋ยว
อย่างอย่างอื่นนะ
โอเคเนาะ
โอ้นัวตัวนี้นัวกว่าค่ะ
เนาะ
จะได้นัวเฮ้ยตามย่อนะ
อืม ตัดสิน
สองเก้นะไปกินอยู่พุ่นบอกลงมากินนี่ สลัดเฮาปลูกไว้แต่เฮาบ่กิน กินพวกเขาเจ้าให้
จื้อ
เออกินตัวซื้อ
เองมันบ่แซ่บ
เนาะ
ป้าไปกับลุงบ่
ไข่น้องมวยเนาะ
อันนั้น อ้าคือเจ๊ เจ๊เอ้ยตำอัน
กระเทียม
กระเทียมนะกัน
ให้มันแหลกแน่บ่
คันเบิ่งอยู่กับตำให้มันแหลกนะเด้อเจ๊เด้อ
เจ้ข้าวได้ตำแล้วก็ไปปักซอง
เออ
ข้าวที่ไป เออกินนะ
ไปไปขายของ ไปไปขายของ
บุญเนาะ บุญเนาะ
ยังบ่ทันไปติ
เอาไปอ่ะ
คือเห็นเห็นคู่คนไปนำกันได ไปปักจองไปนำกัน
มาพัก
กดเจดอ
หยัง อยู่น้ำยาแล้ว
มีคนมาขายเลขอ่ะกินซื้อเลข โอ้ยมาเอาเลย
ไป
ดับโบ
กระโดดไป
แม่มากะล็อก แต่คนบ้านโบกับแม่มากะล็อกกูไปสั่น อยู่หนองซิโน่เด้
หาทางนี้
เออ เพิ่นว่าเลข ของเพิ่นน่ะบ่มีอันจักโต
อืม
ซื้อได้หมด
ว่ะ คนอื่นเขาคืออ่าน
แม่อื่นอัน แม่แม่อื่นอันนะแม่เพิ่นบ่มีอัน
อืม
อืมมันง่ายเจ๊ก็ใช้เป็นหน่วย
บ้านน่ะยังเลาะขายเลขอยู่ ก็ให้พี่น้องโชคดีเนาะมื้อนี้ ถูกรางวัลที่หนึ่งทุกคนที่ซื้อลอตเตอรี่ พักยังเฮ้ยเนี่ย
ก็คอมเมนต์บ้า
อ๋อชิวๆ
เขากินกับตำบักหุ่ง
กันนี่ดิ ตัวนี้เผ็ดเนาะ ตัวนั้นบ่เผ็ดปานใดบ่ ตัวนี้เผ็ดอะไร
ตัวนี้สีนัวกว่าฝรั่งตัวนี้มันจะออก
เผ็ด
เนาะนัว
ไปไปซื้ออยู่ใส่
เดี๋ยวทุก
มามา
ชื่อเธอ
อยู่น้องใต้
สวัสดีพี่น้อง
ขึ้นมาจุ๊มเจ้าไปชื่อใช่จ้ะ
อ้าวสีสว่างเฮ้ย
อ้าว ที่สว่างเขาก็ขายตำบ่
เอา <laughs> โพดโพพี่น้อง
บ่เฮ้ย
โพดโพม่วงมักแตง
บ่จักนะ
คือยังว่าสัตว์ปิดๆลงไปผู้สัมพ่อเฮานำบ่ทัน
ปิดปิดลงฝุ่นในสาย
โอเคเนาะ
ขึ้นมา
อืม อืมอยากไปอยากทำบักหุ่งครับ
แซ่บเนาะตัวนี้เนาะ
อืม เดี๋ยวชิมตัวนี้มันสีนัวกว่า
แซ่บมัน ที่ในข้า
แพง
ในข้าคนเดียวกันนั่นคือแซ่บบ่แซ่บ
เฮ้ยดิ
นี่ไง
อันนี้ต้องตีแม่ค้าเนาะ
อืมเนาะ
นี่มันก็พลัง
ที่มือผู้เดียวกันบ่ตัวนั้นบ่แซ่บ
โคกหนึ่งนัวโคกหนึ่งบ่นัวเด้อ
อืม ไม่ใช่ลืมใส่แป้งนวดน่ะ
สงสัยไปแต่นายเพิ่มตึงนัวโลกคะแนนนี่
สบายดีพี่น้องสบายดีหลังไม
เมียนบ่ เนาะ
ค์
อืม
มันมันสีนัวกว่าไหม
ตัวนี้นัว
อืม
อืมยังได้สวยกระบวงหรือเปล่า
ยังเลยจ้ะ
สิกินตัวนี้บ่
เอายังลูก
มา
หรือสิกินตัวพุ่นบ่
มากินกันพี่น้องมา
กินตัวนี้แล้วต่อตัวนั้นบ่
เฮ้ยคือบอกเอา
อืม
คือบอกไปแก้เฮ้ย
บ่มาแล้วก่อน
อืมไม่จังแก้ก็ได้
เออไปเลยจังแก้ซะเฮ้ย
มาแล้วก่อนมาแล้วก่อนกินตัวนี้ก่อน
ไปก็ได้
กินเลยเฮ้ย
เออ
มันจืดอืดนั่นเด้บ่ได้แนกน้ำ
มาแล้วก่อน นี่ตัวนั้น บ่อืดจักนาทีแล้ว
บัวมันจืดอืดนั่นเด้บ่ได้แนกน้ำ
จักนาทีแล้ว
เจ็ด
สบายดีพี่น้อง
เออเอาชีวิตกับบ่
เดี๋ยวก็ต้อง
อู้ย
ตำหย่อซะว่านั่นน่ะ
เออตำโย
ตำหมักเลนหมักนาว
มึง
ตำมักเล่นมักนาวไหมถามว่า ถ้าได้ว่าเพิ่นลงสีสว่างเขาโหลดน้ำที่ดีที่ลงไปผัดก็เปิดเพลงหึมหึมอยู่
มาเองว่า
แน่บวงไปลงตลาด
ปุยยายปุยน้องสลาดโทรไปถาม ยังลูกหลาอ้าว โอ้ย สดตำบักหุ่งให้ซะบ้านี่
เห็นในตลาดมือหนึ่งไปซื้อมา
บ่ได้เอาข่าวมา เขาไปเอาข่าวก่อนนิ้วข่าวนะ
เอ้า โพดโพมโง่มักอื้อ
อืมเป็ด
<laughs> เผ็ดบ่เฮ้ย
อืม
นั่นแหละเองจังนั่งคิดเบิ่งซะก่อนนะเพราะว่าเองบ่ทันได้กินข้าวมันยามมันแสบท้อง
ก็นั่นแล้ว
เจ๊ก็บ่อึดอัน
มักพริก
มักพริกแล้วก็บ่อึดมักเล่นบ่อึดมักนาว
อืม
น้องแทน
มาขาดอย่างหนึ่งบัดนี้ขาดความนัว
น้องแทนครับ
เพราะว่ามันเพิ่มเล่นก็มังนาวให้
เป็นพระเอกนะกล้องยาติ้งเลย
แมน อย่ามาพาไปคิดจะเรื่อยๆได้
ไปเฮ้ยบอเฮ้ยจอยมาแรงไปขี่บังสไลเดอร์
ไปพี่น้อง
ไป
อันกินหน่อยแบบต้องลุงบุญมือได้ปะ
เออ
ยืน
คนขายมาเต็มอยู่เพื่อน
อืมเขาก็ต้องมาก่อนนี่แหละคนไทย
แน่ร้านเห็นยังนะ
ข้าวเผ็ด
ตก เกาะบวงหัวจ้องอะ
ขอบงขอจองอืมบ่เอาเฮ้ยบ่เอา จานละสิบพันหนึ่งถุงละสิบพัน
จานละหนึ่งหมื่นปาด
จานละหนึ่งหมื่นบาท
โพดโพงโมมักอื้อ
จานละหนึ่งหมื่นบาท
เบิ่งน้องสลาก็ยังหีบน้อยหีบใหญ่เลย
ใจเตึงแหละ
อือหือ
บางตัวเขาบอกอึดนอกกูมือนี่พังอืม
อืม อืม
แล้วจะปรุง
เออ
ตกสองสามอันเลยเด้อเฮ้ย
แล้วกระปุกมันถั่วข้าว
โพดโพงโมมักอื้อ
อืม
นั่น
ไม่ถึงปิวมาใส่เสือ
หืมกระติกสิฟาดถูลงเลยแหละ เอามาดึงมาป้า
ตัวจะทำลายเข้าของเต็งตี้หมอนี่ เอาเร็ว
มา
ทำลายเข้าของหมุนหมดเลย
จูบตอน
มันเผ็ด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 
จักจะปากด้วย
จูบตอนมาหุงไห้แล้วนะ
ยันหายก้า
เข้าก่อนเนาะ
เอาข้าวให้ลูก เออหิวข้าวหิวข้าว
มึงแน่ตีนลานน่ะ
พูด
โอ้
<laughs>
คือกระโดดแทนบัดนี้
อืม เป็นไงอีหน่อยแซ่บอยุ
มันท่าแตก เจ็บชอบ เอาให้อีกไหม
เป็นลิ้นเฮ้ย
เอาให้อีก
อาจจะไปนะ
ลูก
มือจับอะไรไป
อ่ะ อ่ะเอาง่ายๆโลดยังอิ่มไหม
ปา
อือนี่
ดโพดโพเนี่ยปู่ป้อนเขาล้านพี่น้อง
เป็นได อิ่มแล้วไหม
สิป้อนเขาล้านหรือสิขาล้านปู่ก็ได้
บอจ้า
เฮ้ยมันเผ็ดลูกละ เผ็ดเผ็ดเผ็ด
อืมมันนี่ดอกมาแล้ว
เออมันเลย
อืม
ใช้ไข่ปรุง
กินน้ำมันขัด
โอ้ยบอกไว้เฮ้ย
เท่านั้นแหละ
<laughs> สิบ
อะเยอ
พอแล้ว
โอ้ยบ่ได้บ่ได้ลูกละทิม
ะ
สิบก็พอแล้ว
บ่แม่นบ่แม่นบอกหวยเด้อพี่น้องอันนี้
ใครอยากซื้อก็ได้บ่
<laughs> คันอยากซื้อก็ซื้อโลดค่ะคือสิบ่ทันเลยเลขไทยนะเนาะ
มาหาแม่มาหาแม่ปูกี้ข้าว
มันเผ็ดลูกละไป
ว้า
ก็หนึ่งไก่บ่สุกโอ้ยคือ
ขอบใจสุผู้สุคนที่เข้ามาเบิ่งพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเขยหล่านะพอกันคลิปหน้าพี่น้องสบายดี
เขาใส่น้ำลาย